พี่น้องเบิ่งหัวเพิ่น เพิ่นเกียมกันอยู่คือหวีกล้วยนี่ล่ะจ้ะ หัวนี่เงานี่ได้จักหัวเงานี่ อันนี้หัวใหญ่เพิ่นนี่ตัวพี่ ลองเบิ่ง นี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่แฮงเด้ค่ะ อยู่นี่ก็มีอีกจ้า สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเช็คระบบหัวมันสำปะหลังอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง ก็เป็นมันเดือน 4 ตราบใดที่ยังบ่ได้ขุดแปลงนี้ก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า ตอนนี้ก็ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเช็คระบบหัวเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ไปค่ะ บ่หลายยายห่างพี่น้อง ไปขุดหัวมันสำปะหลังจ้า ไปเลยค่ะ ดินกะบ่แน่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ดินบ่แน่น มื้อนี้เราสิลองมาเบิ่งต้นที่บ่ใหญ่คักเนาะ หัวเพิ่นสิเป็นจั่งใด ไสล่ะพี่น้อง หัวเพิ่นก็อยู่เลิกแท้ล่ะ คือทันได้เห็นหัวล่ะจ้ะ โอ้ย ก็อยู่เลิกแท้ อยู่เลิก โอ้ย แมงงอดพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวมันซีดมาทางนี้เด้อค่ะ โอ้ย ซีดหนี หนี บ้องขา บ้องขา ทิ่ม ปล่อยมันไป
ใช่ล่ะ ปูน แม่นอยู่บ่
เออ ปล่อยเคียนไป
แมงงอดว่าหั่น เพิ่นเข้ามาอยู่นำ
เกือบบ่เห็น
ร่องแตกของมันสำปะหลัง
บ่เห็นกะปวดแล้ว
ปวดอะค่ะ นี่พี่น้อง หัว พ้อหัวแล้วจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ขาวๆนี่ ไปแล้วบ่ อ๋อ หัวเพิ่นยาวไปทางพี่พี่น้อง เอาไปทางพี้นำ ต้องระวังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าดินแตกๆอะ พวกสัตว์มีพิษมันสิเข้ามาอยู่ในรูแตก พี่น้อง มันเด้อจ้ะนี่
จักรุ่นมันคือสิรุ่นแมงงอด
จังหวะ โอ้ยอยากได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ได้อยู่บางหันบ่ได้นั่งไกลบ่ได้เอามือลูบ ตอนแรกมีตัวเดียวนึกว่าสิเบิดแล้ว ยังมีลอยมาอีกอยู่ มันก็กินกันอยู่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่จากขาวๆนี่ หัวมัน นี่หัว โอ้ปวดหัวเพิ่น หัวมัน พี่น้องอยู่เป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ นี่หัวเพิ่น โอ้หัวดกหัวดก หัวนี่คือใหญ่แท้นี่หัวนั่น พี่น้องเห็นบ่จ้ะหัวนั่นเป็นใหญ่ๆเลย ได้เห็นขาวๆนะคะ โอ้หัวนี่แหม ใหญ่คัก มองคุณก็มีอีก โอ้โห พี่น้องเบิ่งหัวเพิ่น เพิ่นเกียมกันอยู่คือหวีกล้วยนี่ล่ะจ้ะ หัวนี่เงานี่ได้จักหัวเงานี่ อันนี้หัวใหญ่เพิ่นนี่ตัวพี่ ลองเบิ่ง นี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่แฮงเด้ค่ะ อยู่นี่ก็มีอีก นี่ ขาวๆนี่ มานี่ก็แม่น นี่ เอามาเบิ่งทางพี่บ้างบัดตานี้ พี่น้องเบิ่ง เข้าท่าอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มันเดือน 4 เดี๋ยวสินับหัวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งเบิดเก้าหัวจ้าพี่น้องจ้า ดกคักค่ะเงานี่ แต่ว่าลักษณะต้นเพิ่นเนี่ยบ่ใหญ่เด้พี่น้อง ต้นน้อยๆ เบิ่งลำต้นเพิ่น ลำต้นเพิ่นก็บ่ใหญ่ ลำต้นน้อยๆจ้า แต่ว่าหั้นจะยาวค่ะ ยาวแล้วก็มีแตกกิ่งสาขาหม่องนี้ออก แต่ว่ากิ่งสาขาหม่องนี้เอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์บ่ได้เด้พี่น้องนี่ เพราะว่าตาเพิ่นห่าง คันเฮาสิเอาได้ก็สิแม่นนี่ ท่อนกลางนี่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ตาเพิ่นถี่ยิบเลยจ้ะ นี่เห็นบ่นี่ ตาเพิ่นถี่ขนาด ตาถี่ยิบเลยจ้ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคันมีโอกาสก็สิมารีวิวหัวมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาค่ะ คลิปนี้สิฝากพี่น้องไว้แต่ส่ำนี้เด้อ เฮาจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ